ทำไม้หอมอ่ะ
อ๋อจันหอมจันหอม
กฤษณา อ่ากฤษณากันต้นกฤษณากันบ้านนี้เขาจะปลูกอ่า
ต้นอะไรกัน
เขาเรียก จันเอเลยนะที่เอาไปทำ ไม้หอมอ่ะ
อ๋อจันหอมจันหอม
กฤษณา อ่ากฤษณากันต้นกฤษณากัน
เออกินได้กันนะ
แถวบ้านผมเขาก็จะมีโรงกลั่นอยู่ตรงแทงน้ำอ่ะ ฮะ นั่นต้นโรงกลั่นกฤษณา
อ๋อ นี่ มันต้นนี้มันต้องศึกษาว่ามันเกิดยังไงก่อนพี่น้ำ
อืมเขาถูกส่วนใหญ่แถวนครนายกมันจะทำเป็นริม
รถเกี่ยวกับ
เป็นริมสวน ปลูกทำรั้ว ถนนแบบนี้ปั่นจักรยานนักปั่นเจ็บก้น
เดี๋ยวเหมาะสำหรับของอ่าเนี่ย
เสือภูเขา
เดี๋ยวภูเขาอย่างผมเนี่ยโอเค
นี่ก็เริ่มจะผ่าน
บุกบันได้ตรงนี้
รีสอร์ทเริ่มสวยแล้วตอนนี้เริ่มสวย
เอ่อรีสอร์ทอิงดอยนะครับนะอิงดอยรีสอร์ท
สำหรับคนที่เป็นนักปั่นนะฮะที่ยังไม่รู้ว่าจะปั่นที่ไหนดีนะฮะ คุณติดตามกดไลค์กดแชร์คุณชยานะฮะเราจะทำคลิป ใหม่ๆมาให้ท่านอัปเดตเรื่อยๆนะถนนที่ นักปั่น
ทุกซอกทุกมุมของของนครนายก
นะ
<laughs> นะครับ เดี๋ยวติดตาม
เป็นไงบ้างครับคุณชยานี่เราจะถึงแล้วฮะตอนนี้
โอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่าจะปั่นน่าจะขึ้นเนินนะครับนะ ก็น่าจะเป็นภูเขานะผมว่า
ใช่เนี่ยน้ำตกอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะแต่ดูแล้วไม่น่าจะมีน้ำแล้วตอนนี้
นะครับ ครับ เออ
เรามาให้เห็นมาถึงเนี่ยดูโขดหินข้างหน้า
เออหน้าหน้าน้ำน่าจะไม่มีผู้ชมครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเอาตรงน้ำตกตรงนั้นก็แล้วกันตรงหิน
ครับ
ว่าเราได้มาแล้ว
อ่า แต่ก่อนที่พักตรงนี้ผมเคยมาพักคืนหนึ่งประมาณพันห้าร้อยบาท นะ มันมีแต่โขดหิน
น้ำตกไม่มีครับท่านผู้ชมครับ ก็จะแห้งแล้งมากเลยครับตอนนี้น้ำไม่มี เดี๋ยวก็
ครับสำหรับน้ำตก ตาดหินกอง หรือน้ำตกลานรักนั้น เกิดจากสายธารเล็กๆที่ไหลผ่าน พื้นที่ กว้างเรียบตรงเชิงเขาเตี้ยๆนะครับ น้ำตกลานรัก แปลกกว่าน้ำตกแห่งอื่นเพราะน้ำตกแห่งนี้จะมีน้ำเฉพาะในช่วงฤดูฝนครับท่านผู้ชม ในขณะที่ผมมานี่นะครับนะ น้ำจะแห้งนะครับยังไม่มีน้ำ แต่จะมีน้ำในช่วงฤดูฝนไหลผ่านไปนะครับ ซึ่ง ในฤดูแล้งนะครับก็จะแห้งแล้งนะครับจะมีน้ำตกก็ในเดือน กรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมนะครับนะ สำหรับ น้ำตกลานรักนี้จะอยู่ที่ตำบลสริกา สายสริกานางรองนะครับ เลยผ่านอุทยานพระพิฆเนศ ประมาณห้ากิโลเมตร ตัวน้ำตกเกิดจากน้ำ ไหลผ่านลานหิน มีน้ำเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับนะซึ่งในเดือนกรกฎาคมและเดือนตุลาคมนะครับ
มาเป็นชั้นๆ มีหลายชั้นมากครับสูงขึ้นไปข้างบนฮะ ตอนนี้น้ำสักหยดยังไม่มีเลย แห้งหมดไม่มันไม่เหมือนเขตแถวเขตหินตั้งที่ผมอยู่ เขตหินตั้งเนี่ย น้ำจะมี เยอะไปหมด เดี๋ยวเราจะไปเขตห้วยปืออีกนะฮะ เขตห้วยปือนั่นก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ในอ่างเก็บน้ำแถบนั้น น้ำจะน้อยมาก